เอาดู
One enemy remaining.
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมนะโดนวิ่งวอลจิกมึงไอ้เหี้ย
ไปนู่นแล้วนะ เออที่ครับ
I know exactly where
Out of charges.
แล้วบัส
โอ้ทีมตายห่าหมดเลย มึงรีบเข้าไปทำไมวะกูยังไม่โดนให้เหี้ยอะไรให้กันเลย กู4ตัวตาย12กูอยากเลิกเล่นเกม
ไอ้พวกเหี้ยนั่นหัวร้องเลยแต้มฟรีไงกูก็โชคร้ายที่ผ่านไปเล่นกับมึงเนี่ย
ฮะ
มึงเล่นดิโซว่า
มึงให้กูเล่น Sova เหรอ
เออพระรามไง
แต่ว่า Sova ไปบัสไปแต่เด็กอยากดูไปบัสไป
อยากดูเหรอ
เออเด็กอยากดูเออ Sova diff ไปดิ
ไม่มันคอนเทนต์
ไปดิ
มึงอยากเห็น Sova diff เหรอ สัตว์มาดิ
ใครเขาเล้าจังเลย
ไอ้เหี้ยมาดิ ย้ายห้องใช่ครับผมย้ายกลับมาห้องซ้อมเหมือนเดิมแล้วครับผม
Wanna push mid?
Yeah, sure.
Scanning ahead.
For you. Cypher cam hall, you saw it. Two in.
โดนยิง
สแกนสูตรเห็นหมดเลยเหี้ยเป็นไปได้ไงวะ
Shut down.
เฮ้ยเหี้ยโหดไปวะเพื่อน
มันทำทำไมวะเหี้ย
Your house, your house.
อะไรอ่ะ
Spike down A.
Spike
One enemy remaining. Flawless.
ทำทำไมทำทำไมไอ้เหี้ย Sova main กูอะเดี๋ยวดูการบังคับโดนกูนึกว่าแบบรถบังคับ
มึงยิงทะลุ smoke มันเหรอ
ไม่มันกระโดดมาถึงหลังไซตรงนี้แล้ว
มันไม่มี smoke บ้า ตลามาแต่งไอ้เหี้ยเจอ
เพิ่งเห็น
Shock dart.
ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี
One HP, one HP,
Shock dart.
One enemy remaining. Flawless.
Nice nice easy easy guys easy.
Keep it up. Screw up and they're on us.
แต่เลิกพูดเหี้ยอะไรบ้าๆดิตั้งใจเล่นก่อนทรมัดพ่อมึงดิ
เอ้าก็นีออนมันพูดไอ้เหี้ยทรมัด
กูก็ตั้งใจเล่นอยู่เหี้ยสารมัดไม่หยุดเลยนะเฮ้ย
ทรมัดแตง
เรื่องสองแล้วเหรอ
ของตัว
ไม่ได้ไม่ได้วัน
ไอ้เหี้ยไม่มีสโมกมันก็โดนสไลด์ตัดรัวๆดิเหี้ย
ก็เหลือเหี้ยอะไรมันโง่ไอ้เหี้ยเจ็ดอยู่มิดน่ะ
เออ elbow elbow elbow
โอ้ยเฮียรู้มากอีกไอ้เฮียมีแท็บไอ้เฮียมีแท็บแท้ๆยังมองไอ้สัตว์
โอ้ แม่งเดินไปตรงนั้นหรือวะเฮ้ย
อยากจะดัน
แต่เขาโง่สภาพอ๋อ
ไอ้สัตว์มีแท็บยังมองคุยเหอะ
ใคร
ที
ทีเหรอ
กูมันโหดไปปะล่ะ
ไอ้เหี้ยทีมมีแท็บมองเหรอก็เลยเหี้ยแล้วมันหันมาเนี่ยเห็นแมปกูเบลอนะแมปกูเปิดมาครึ่งจออะไรตันเหี้ยทีแม่งเหี้ยไงเหี้ยอ้วนเหลี่ยมไอ้สัตว์ใครบอกแม่งตัวอ้วนกูบอกแม่งเลยนะแม่งตัวเหลี่ยม
Last player standing.
ไอ้เอ็มเว้ยไอเอ็มเว้ยมันทำใส่แว่นยังไงปะมันทำใส่แว่นเฉียงๆแล้วตาแม่งมองจอกูเงี้ยเพื่อให้แบบเวลาพี่หันข้างจะเห็นมันว่ามันไม่หันมองจอพี่ใช่ปะแต่คือแบบมันหันข้างแล้วมันใส่แว่นข้างหัวเงี้ยแล้วมองพี่เงี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งฉลาดไป
I follow you I follow you.
Shock dart.
Spike planted. Last player standing.
Open this side.
I find them. I kill them. Simple as
มันไม่มีควันทีมมันยังหนักขนาดนี้เลยเหรอวะ
ปั๊ดอย่าลืมว่ามันมีปืนนี่เฮีย
ไม่คือมันมีปืนไม่ค่าเท่าไหร่หรอกตานคือทีมเราแม่งไม่มีสมองเว้ยเข้าใจปะ
มันยิงแรงมากเลยนะ
มันยิงแรงมากเลยเหรอ
Bro, this Sova, bro. I cannot go in.
Yo, elbow.
Door.
House.
Cypher.
One more.
Jump down, jump down.
I can push, I can push.
ต้องปากก็ได้วะ
Three, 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 three middle.
I'm gonna push A, I'm gonna push A.
Close, close.
They going back, they going back.
Close to me.
No one, no one.
โดนปะ
ไม่มีไม่มีกูเชื่อไปแล้วกูเชื่อไปแล้วสวย
Reloading.
Oh no.
Oh. Am I right, bro?
90 A main.
Oh, aim in. Oh, Revealing area.
Maybe two.
Found them.
One hall, one A main.
Shock dart.
Spike planted.
เฮ้ยสนามไปไหนวะ
Enemy spotted.
ไอ้เหี้ย
Sova minus 90.
One enemy remaining.
Aim in, last aim in.
กูไปกูไปกู cover มึงเองเพื่อนกูไปเพื่อน กูไป ตาหน่อยกูดิ ไอ้เหี้ยแล้วด่ากูไปไหนวะ
Take flight.
เฮ้ย
I know exactly where you are.
I thought you next time you shoot for me.
Spike planted.
ไม่น่าขี่ไม่ยิงโดน
Scanning ahead.
โดนนิ่งโดนนิ่ง
There they are.
เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งก็ไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรเลยวะ ไปสู้เขาเว้ยขวามือแล้วมั้งเจ็ดขวาแล้ว
Last player standing.
หลังหักเจ็ดได้อยู่เจ็ด
Sova กูมันต้องการฮอไม่ใช่เหรอไปไหนวะ
สวยสวยสวย nice one nice one
ไปไหนวะ Sova กู
Sova มา mid Sova มา mid
Spike planted.
ไปทำอะไรเพื่อน
Blocking sight.
Revealing area.
โอ้
ไม่โดนโดนไปดิ
Enemy tag.
B main drone. Hey, what?
นาย
Last player standing.
ไหนเคยอยู่สัตว์
Spike planted.
ไม่มีอะไรเลยยังมีแต่ยิงชนะนะ
Last Spike down. Attacker spawn.
All two.
One enemy remaining.
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมนะโดนวิ่งมาจิกควยมึงไอ้เหี้ย
ไปนู่นแล้วนะ
He have.
I know exactly where you are.
Out of charges. Revealing area.
เฮ้ยเอาบอม
Overtake them.
เออเดี๋ยวกูอ่ะ เออกูเอง
โดนแล้วมันก็ไปวางด้วยเพื่อน
Deploying drone.
เราก็ไปวางหน้าที่ครบเกิน
ครบเครื่องเลย
เฮ้ยหลังเหลืองหลังเหลืองตัวนึงนีออนเห็นปะ
Water soon, water soon.
Fight the right side, fight the right side.
Water, water, water.
Here.
โอเวอร์กู
Reloading.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Eyed.
One enemy
สวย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 
I hate visiting underground.
มึงไม่รำคาญไอ้ตาลเหรอกูจะรำคาญมันทำไมมันต้องรำคาญกูกูพูดเยอะกว่ามันเยอะน้อง
Weapon here.
ยังพูดผิดแล้วแคฟแฟลงแคฟแฟลงเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าบวกเว้ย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 อย่าบวกอย่าบวกอย่าบวกแอบไว้แอบไว้โอ้โอ้ยอีขวาไม่ตายอีขวาไม่เอาวันละชีพร
Toxin screen down. Player standing. One enemy remaining.
เฮ้ยเฮียเฮ้ยใครโทรมาเนี่ยไอ้สัตว์เฮียกู stream อยู่ยัดแม่ฆ่าแม่งเลยไอ้สัตว์อ๋อพี่กูเหรอ
เดา
Shock dart.
One enemy remaining.
Maybe mid.
เฮีย Sova สาย support ของจริงว่ะไอ้เฮียแบบหลอกให้เพื่อนแม่งหมด bomb อ่ะคิดดูดิ
I can't see them yet.
พลมาแต่งไง
But I can feel them getting ready.
เฮ้ย I am the hunter อ๋อ I am the hunter เหรอ I am the supporter now.
Need a drop.
ไอคนอย่างฉันจะไปรักใครเป็น
ใช้ skill โคตรเปลืองเฮ้ยน้องมันเข้าไม่ได้อะทำไงล่ะ ใช่ปะล่ะ ใช้ skill โคตรเปลืองกูต้องใช้ไงกูซื้อมา ตากูไม่ใช้มึงด่ากูไม่ใช้ตา Sova สายสายแบบช่วยเพื่อนใช้โดรนใช้สแกนใช้ shock dart มึงบอกใช้ skill โคตรเปลือง เก็บไว้หาพ่อมึงเหรอ skill อ่ะน้องเฮียมึงต้องการคนยังไงวะในสังคมเนี่ยกูถามมึงจริงเหอะ
We can rush B.
Let's fly.
โอเค Come come Sova we need you guys.
Revealing area.
<laughs>
The way bomb.
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
I'm just gonna wall up.
Feeling sight.
เฮ้ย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 
Enemy spotted B.
I have dropped the spike.
Enemy tag.
Giant
ไม่เห็นแล้วนะ
Shock dart.
B B
Last player standing. Spike down B.
โอ้ยได้กูจะวายสัตว์แม่เอ้ยโอ้ทีมตายห่าหมดเลย มึงรีบเข้าไปทำไมวะกูยังไม่โดนให้เฮียอะไรให้กันเลย กู4ตัวตาย12กูอยากเลิกเล่นเกม
ไอ้พวกเหี้ยนั่นหัวร้องอะไรแต้มฟรีเนี่ยกูก็โชคร้ายที่ผ่านมาเล่นกับมึงเนี่ย
support กูกำลังจะไปโดนให้เพื่อนตายไป2แล้วเล่นทำไมอะเกมเนี่ยเล่นทำไมน่ะ อุ้ย
Sova low, Sova low, Sova low. Sova low.
หนีมาหนีมา
One enemy remaining.
เดี๋ยวหน้า
Last player standing.
ไม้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 
ไม่มีทรงเลยปัดเฮียมันเล่นยากเฮียเนี่ย
กี่ตัวแล้วเพื่อน
นุ้ย
เอาปืนให้ไซเฟอร์ดิหรือมึงดีเพื่อน
ปืนให้กูเนี่ย ด่วนเลย
Scanning ahead.
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ โอ้อะไรให้ดูอีกอ่ะ โอ้ยจริงโดนกูด้วยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
Take flight.
เหี้ย โอ้ย
มันสวย
เฮ้ยมี Sova ไง Sova กับ
Nowhere to run.
No.
Water, water.
One elbow, one elbow.
The rush.
CT one.
โอ้
Last player standing.
Window, window.
I have the spike.
Spike down B. One enemy remaining. 30 seconds left.
Let's go โคตรดีใจโอเคกลับมาดูตัวเองสี่แต่
A woman after my own heart. You can't have it though.
มีเฉยๆมา
ไซเฟอร์ก็หนักพอๆกับ
Last player standing.
I know exactly.
Get out of my way.
One enemy remaining.
Three down.
นี่คือตาเนี่ย เอาจริงเลยปะไม่ได้อ่านนะเว้ย แต่กดแท็บช้าๆไม่ได้นะเว้ยกดได้แค่นี้เอง กดได้แค่นี้เลยไม่ได้อายนะไม่ได้อายจริงๆแต่กดได้แค่นี้จริงๆครับ โอเค โอเคเห็นละ
We win. We survive.
5 เดือนแล้วบัสรักนะ
บัสไปดูใกล้ๆบัส
เออดูใกล้ๆใช่ไหม
Deploying drone.
เฮ้ยเจ็ดตัวนึงเห็นปะ
Revealing area.
ก็
โหสามตัวเลยเหรอ
ทวีเนี่ยทวี
เฮ้ยกูตายแล้วไอ้เหี้ย
Water, water.
Reloading.
โอ้
Sova here, Sova here, sorry.
He holding me neon neon. Still here.
สแกนปะ
ไม่มี9 วิ
Enemy spotted B.
Out of charges. Scanning ahead. There they are.
ใส่
Last player standing.
Oh my.
Defenders win.
เริ่มต้นใหม่เถอะเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนไปรักคน อะไรนะ